สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนอันดานะคะ วันนี้คัดไม้มาจัดชุดเป็นชุดสุดคุ้มให้ ก็จะมี 5 กระถางนะคะใน 1 ชุด ราคารวมส่งแล้วนะคะ 350 บาทรวมส่งเลย ของเราจะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ การจัดส่งนะคะจะเป็นส่งได้ในเช้าวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่าของจะถึงลูกค้าก็ประมาณวันจันทร์ ก็มีไม้หลากหลายนะคะ คละกันนะคะ จัดเป็นชุดไว้ให้แล้ว ท่านที่สนใจก็แอดไลน์นะคะ โดยสแกน QR code มุมซ้ายล่างได้เลย หรือท่านไหนสะดวกโทรก็โทรมาแจ้งนะคะว่ารับเป็นชุดไหนดีนะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด 9 ชุดด้วยกันนะคะ ก็เป็นไม้ไซส์ใหญ่คุ้มๆ ไซส์โตมากเลยค่ะ บางต้นก็เริ่มลงหัวแล้วนะคะ ถ้ากระถางไหนเล็กก็จะบอกว่าเล็กนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านข้างนะคะ จะได้คำนวณขนาดได้ถูกว่าชุดที่จัดมาให้เนี่ยคุ้มขนาดไหนนะคะ มาเริ่มชุดแรกนะคะ ชุดที่ 1 ดูหน้าไม้กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มด้วยต้นแรกแววมยุรานะคะ เป็นไม้เก่าแล้วก็เป็นบอนตั้งต้น เขาเรียกว่าสารตั้งต้นของไม้ด่างนะคะ เขาจะกัดสีเรื่อยๆนะคะ สีชมพูจะเข้มสวยต้นใหญ่มากด้วยค่ะ อันนี้เอาไปอัพกระถาง 8 นิ้วได้นะคะ คุ้มๆเลย แล้วก็หนุมานประสานกายนะคะ ไม้อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว อันนี้เอาไปลุ้นป้ายนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ ต่อด้วยเทพสายรุ้งนะคะ อันนี้ผ่ามาจากต้นแม่ด่าง ก็ต้องลุ้นด่างดูนะคะ เพราะว่าหลอดใหม่โผล่มาแล้ว แข้งเขาติดด่างนะคะ ต่อด้วยมงคลสยาม ใบแข็งแรงมากค่ะ ใบหนามากเลย ใบเงามันมากนะคะ หน้านี้นะคะ แต่ว่าต้นใหญ่มากค่ะ อันนี้ก็เอาไปอัพเปลี่ยนกระถาง 8 ได้แล้วเหมือนกัน แล้วก็ไม้ป้ายนะคะ สวยๆ รัตนสินนะคะ ป้ายสวยทุกใบนะคะ อันนี้จะใบเข้มๆ ตัดกับป้ายสีชมพูเข้มนะคะ ขนาดก็ไซส์เริ่มโตแล้วค่ะ เป็นไม้ป้ายอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมเลยนะคะ มาถึงชุดที่ 2 นะคะ หน้าไม้ตามนี้เลยนะคะ ได้ต้นตามที่ในคลิปเลยค่ะ ทุกต้น เริ่มต้นแรกนะคะ เพชรเจ็ดสี ต้นไซส์ใหญ่มากๆนะคะ ติดด่างทุกใบ แล้วก็เป็นไม้ที่กัดสีนะคะ ต้นนี้จะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูขนาดด้านข้างนะคะ สูงใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้ต้นนี้มีหัวแล้วนะคะ แล้วก็ต่อด้วยศิลาหุ้มทองหน้าสวยมากค่ะต้นนี้ อันนี้จะเป็นออกแนวสีแดงแล้วก็อมหวานสีชมพูนะคะ ต้นไซส์ใหญ่นะคะ อัพกระถาง 8 นิ้วได้เลย ไม้เริ่มสร้างหัวลงหัวแล้วค่ะ ก็ได้ไปคุ้มๆเลยนะคะ มาต่อด้วยพันดาวค่ะ เม็ดดาวขึ้นชัดเจนนะคะ พันดาวเนี่ยแนะนำว่ารับแดดปริมาณพอเหมาะนะคะ พื้นใบเขาจะกัดสีแดงขึ้นด้วย ก็จะเป็นไม้ที่สวยแล้วก็ไม้ที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ดีอีกต้นหนึ่งค่ะ หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ใบใหม่กลางมาก็จะเต็มฟอร์มเลย มาต่อกันด้วยเทวกรรมรังรักนะคะ เดี๋ยวพื้นใบจะกัดสีแดงเต็มใบเลยนะคะ จากที่เห็นเขียวๆ อันนี้จะติดด่างมาด้วยนะคะ หลอดใหม่ก็มาแล้วแล้วก็มีอีกหนึ่งหน่อด้วยนะคะ ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ต่อด้วยพรเจ้าสัวนะคะ ด่าง อันนี้จะเป็นหน้าแดงนะคะ พื้นใบที่เราเห็นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นแดงเรื่อยๆนะคะ ใบล่างๆเนี่ย พรเจ้าสัวจะเป็นไม้ด่างที่สวยอีกตัวหนึ่ง หลอดใหม่ก็ด่างนะคะ เรามาดูชุดที่3นะคะ ก็จะมีไม้ป้ายด้วยนะคะ แล้วก็เป็นไม้เก่า เริ่มต้นแรกนะคะ สีเทพารักษ์สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะคะ ไม้เก่า แล้วก็สีเข้มๆนะคะ รับแดดดีๆนะคะ เม็ดเขาจะขึ้นสวยมากนะคะ ตัวนี้ ไซส์ประมาณนี้เลย แล้วก็บัวสวรรค์นะคะ อันนี้ต้องเอาไปจัดฟอร์มใหม่นะคะ ไม้เริ่มพื้นใบเริ่มกัดสี เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูสวยมากค่ะ ไซส์ประมาณเท่านี้นะคะ จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าบัวหิมะนี้จะโตช้าหน่อย แล้วก็ต่อด้วยนำโชคนะคะ หน้านี้เลย อันนี้ไซส์โตนะคะ แล้วก็ใบดกด้วย รับแดดดีๆนะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นสวยค่ะ ก็ฟอร์มประมาณนี้นะคะ เอาไป up size ได้ ต่อกันด้วยไม้ป้ายนะคะ รัตนสิน อันนี้ก็ป้ายสวยทุกใบนะคะ ต้นนี้นี่ต้อง up กระถางได้แล้วนะคะ เพราะว่าหน้าดินเขาเริ่มเสื่อมแล้ว ต่อด้วยไม้เก่านะคะ ทวีลาภ อันนี้จะเป็นไม้กัดสี แล้วก็พื้นใบนะคะ กัดสีลึกเลยนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงๆ ที่เราเห็นพื้นใบเขียวๆนี้ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเปลี่ยนสี แล้วก็เป็นไม้ไซส์ค่อนข้างใหญ่ด้วยนะคะ ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากนะคะสำหรับไม้ไซส์นี้ ต่อมานะคะเป็นชุดที่ 4 นะคะ เรามาดูหน้าไม้นะคะว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มต้นแรกเลยนะคะ ต้นแรกก็คือเศรษฐีสุพรรณนะคะ เป็นไม้กัดสีนะคะ ยิ่งโตขึ้นสีจะยิ่งสวย สีชมพูจะกัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ถ้ารับแสงแดดดีๆเนาะ อันนี้ฟอร์มล้นกระถาง 4 นิ้วเอาไปอัพกระถางได้ค่ะ ต่อมาตามด้วยรักเอยนะคะ รักเอยอันนี้ก็ติดด่างมาแล้วนะคะ ในกระถางนี้ก็เป็นฟอร์มกอนะคะ มี 2 ต้น ได้ไปก็คุ้มเลยนะคะ เอาไปอัพใส่กระถางใหญ่ได้เลย เพราะว่าฟอร์มใหญ่แล้ว ตามด้วยไม้ป้ายนะคะ นารีบูรพา ป้ายสวยๆ สีชมพูแบบนี้เลยนะคะ รับแดดปริมาณที่พอเหมาะนะคะ สีสันสีชมพูเขาจะเข้มขึ้น หลอดใหม่มาก็ป้ายสวยเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้นโตๆเลยนะคะ ไม่ใช่เล็กๆ แล้วก็ตามด้วยนพเก้าหน้าแดงนะคะ ต้นนี้ ก็อันนี้สามารถปรับเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ก็ต้นใหญ่เหมือนกันเลยค่ะ อันนี้ให้ดูขนาดด้านข้างของนพเก้านะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเจ้าปอแก้วนะคะ ได้ไปหน้านี้ อันนี้เดี๋ยวโตขึ้นจะชมพูขึ้นนะคะ แล้วก็จะเปิดด่างขาวแซมสลับมานะคะ ฟอร์มล้นกระถาง 4 นิ้วนะคะ ไซส์ขนาดนี้เลย ต่อมานะคะเป็นเซตที่ 5 นะคะ อันนี้เป็นหน้าไม้ของเซตที่ 5 ที่เราจัดมาให้นะคะ เริ่มต้นแรกนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้เป็นไม้เพาะเมล็ดมานะคะ แล้วก็ค่อยๆกัดสี อันนี้ใบจะมีตำหนิหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ แต่ว่ากัดสีได้สวยมากเลยนะคะ ไม้ต้นจะเป็นไซส์โตมากค่ะ เอาไปอัพกระถางเปลี่ยน 8 นิ้วได้เลยนะคะ เพราะว่าไม้เริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ ต้นนี้ มีต้นเดียวนะคะ เพราะว่าจะไม่เหมือนใครเลยสำหรับลูกไม้เพาะเมล็ดต้นนี้ ตามมาด้วยนะคะ พันดาว พันดาวอันนี้ถ้ารับแดดดีๆนะคะ พื้นใบจากที่มีเม็ดอยู่แล้วนะคะ ก็จะกัดสีชมพูอมแดงขึ้นเรื่อยๆ ฟอร์มจะเป็นพุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าใบเขาจะดก ต่อด้วยนพเก้านะคะ หน้านี้เลยก็เป็นหน้าที่สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ ใบใหม่เขาจะเป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ แล้วก็จะตัดสีอมขาวเหลืองขึ้นมาด้วย ต่อด้วยเทพอักษรานะคะ ด่างมานะคะ เปิดด่าง หน้าแบบนี้เลย แข้งก็ด่างนะคะ ต้นถือว่าค่อนข้างโตนะคะ ใบใหม่นี้ถ้ากลางสุดก็จะเต็มฟอร์มเขา ต่อด้วยสองฝั่งโขงนะคะ อันนี้เป็นหน้าแดงสวยมากนะคะ สองฝั่งโขงนี้ยิ่งโตจะยิ่งสวยนะคะ หลอดใหม่กลางก็เต็มฟอร์มแล้วค่ะ ต้นไซส์โตๆนะคะ มาถึงเป็นชุดที่ 6 นะคะ ก็จะมีไม้ด่างไม้ป้ายเข้ามาด้วยเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นแรกอันนี้เป็นทรัพย์พูนผลนะคะ หน้าแดงๆแบบนี้เลย อันนี้เราผ่ามาจากแม่ด่างนะคะ แล้วก็จะมีต้นลูกๆติดมาในกระถางด้วย อันนี้หน้าแดงชัดนะคะ ต้นโตไซส์ใหญ่นะคะ สวยค่ะหน้านี้แดงเข้มเลย ตามด้วยนารีบุรพาไม้ป้ายนะคะ อันนี้ก็ป้ายสวยเหมือนกันค่ะ นารีบุรพาจะเป็นไม้ป้ายที่สวยแล้วก็โตไวนะคะ อันนี้ก็ไซส์โตๆแบบนี้เลย หลอดใหม่ก็กางมาแล้วนะคะ ตามมาด้วยเมืองนครชุมนะคะ เมืองนครชุมหน้านี้เลย อันนี้รับแดดดีๆ เมืองนครชุมจะเป็นไม้ที่สวยมากนะคะ ต้นจะไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าก็ฟอร์มล้นกระถาง 4 นิ้วแหละ ต่อมาด้วยเทพสายรุ้งนะคะ หน้าชมพูแดงนะคะ ด่างติดที่กาบค่ะ อันนี้เราผ่ามาจากต้นแม่ที่ด่างนะคะ ก็มีโอกาสลุ้นนะคะ หลอดใหม่มาแล้ว ไซส์ฟอร์มก็ล้นกระถาง 4 นิ้วนะคะ ไซส์จะไม่ได้โตมากค่ะ แต่ก็สวยเลยค่ะหน้านี้ ตามด้วยณเมืองนนท์ค่ะ ติดด่างมา ก็คือจะด่างไม่มากนะคะ ได้เป็นหน้านี้เลย สังเกตความด่างนะคะ จะปลายไปชมพูแต่ว่าต้นไซส์ใหญ่บิ๊กๆมากเลยค่ะ อันนี้ได้ไปถือว่าคุ้มค่ามากเลยค่ะ ต่อด้วยชุดที่ 7 นะคะ เป็นไม้ป้าย เดี๋ยวเราเริ่มดูนะคะ ต้นแรก ชายชนนะคะ ชายชนนี้ก็ใหญ่แล้วค่ะ ป้ายสวยๆแบบนี้ค่ะ ดูขนาดด้านข้างนะคะ ต้นนี้ฟอร์มสวย ก็ล้นกระถาง 4 นะคะ เอาไปนี้ก็อัพขึ้น 8 ได้เลย กระถางนี้นะคะ เจ้าพระยานาหมื่นกัดสีแล้วค่ะ รับแดดดีๆนะคะ พื้นใบเขาจะไม่เขียวค่ะ จะขึ้นเป็นสีชมพูทั้งหมดเลย ฟอร์มล้นกระถาง 4 นิ้วนะคะ ไซส์โตแล้วค่ะ ต่อด้วยมนต์สวรรค์นะคะ อันนี้เป็นไม้ที่สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ดีค่ะ ต้นนี้จะอยู่นอกตู้นะคะ สังเกตขอบใบนะคะ เนื่องจากอากาศร้อนจะมีตำหนินิดนึงค่ะ ขอบใบจะเหลืองๆนิดหน่อยนะคะ ไซส์โตๆเลยค่ะ อันนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็มาดูหน้านี้นะคะของนางรากสดเทวีนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่แปลกนะคะ ดูลักษณะทรงใบเขา ก็เลยคัดมาแบ่งปันให้นะคะ นี่เอาไปเปลี่ยนขึ้นกระถาง 8 นิ้วได้เลยค่ะ ได้ไปคุ้มๆเลยนะคะ เพราะว่าไม้ถือว่าโตมากๆ แล้วก็ตามด้วยบางใหญ่หน้าแดงค่ะ เดี๋ยวพื้นใบเขานะคะ จากที่เห็นเขียวๆ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงขึ้นเรื่อยๆค่ะ เม็ดชัดเจน เส้นกระดูกก็จะเขียวชัดค่ะ นี่นะคะ ขนาดของเขา ก็เป็นไม้สวยแล้วก็เลี้ยงง่าย เหมาะแก่การเลี้ยงนอกตู้อีกต้นหนึ่ง มาถึงชุดที่ 8 ค่ะ เรามาเริ่มกันด้วย เศรษฐีสุพรรณนะคะ อันนี้ก็ไซส์ใหญ่แล้วก็เริ่มกัดสีแล้ว เศรษฐีสุพรรณเนี่ยเป็นไม้ที่เป็นฟอร์มพุ่มค่ะ แล้วก็จะใหญ่โตมาก อันนี้เดี๋ยวจะกัดสีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นไม้ที่สวยแล้วก็เลี้ยงง่ายน่าเก็บอีกตัวหนึ่ง ตามด้วยชายชนนะคะ ชายชนแดง หรือบางท่านก็อาจจะเรียกว่าสิริพรนะคะ ชายชนเนี่ยจะเป็นไม้ที่ฟอร์มพุ่มๆแบบนี้นะคะ จะไม่ใช่ไม้ที่โตไวค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีสีเขียวในการสังเคราะห์แสง ต่อด้วยหลวงปู่สิทธิ์นะคะ ติดด่าง อันนี้นะคะ อันนี้เหมาะแก่การตั้งทำแม่พันธุ์ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ด่างมาก แล้วก็ ด่างแข้งนะคะ ก็สวยเหมือนกัน แล้วก็ต้นโตแล้วค่ะ ตามด้วยธาตุบางแก้วนะคะ อันนี้เป็นต้นไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ หน้านี้ค่ะ ธาตุบางแก้วต้นนี้นี่เริ่มลงหัวแล้วนะคะ นี่จะเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ ขอบใบจะมีตำหนินิดนึง เพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ขอลูกค้าที่เข้าใจนะคะ แล้วก็อสงไขยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ ขอบใบเขาอาจจะมีตำหนิเหลืองนิดหน่อยนะคะ แต่ต้นนี้ป้ายสวยเลย หลอดใหม่มาก็ป้ายนะคะ ไซส์ประมาณนี้นะคะ อยู่ในกระถาง 4 นิ้ว ต่อด้วยชุดสุดท้ายนะคะ ชุดที่ 9 ของเราค่ะ เรามาเริ่มดูต้นแรกนะคะ ต้นแรกอันนี้เป็นไม้เก่าทวีลาภค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆกัดสีต้นนี้นะคะ ยิ่งโตยิ่งสวย แล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากค่ะ สีจะกัดเป็นสีแดงเข้มสวยเลยนะคะ ตามด้วยเจ้าจักรพรรดินะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นเนาะ แล้วเขาก็จะค่อยๆกัดสีนะคะ จะเปลี่ยนเป็นใบจะเป็นสีชมพูอมม่วงๆขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นต้นที่เลี้ยงนอกตู้นะคะ ใบจะไม่ได้ดก หลอดใหม่เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ สำหรับเจ้าจักรพรรดิต้นนี้ ต่อด้วยสาวนครชัยศรีนะคะ อันนี้บอกก่อนนะคะ ต้นนี้ ใบเบี้ยที่ทิ้งไปนะคะ ติดด่างนะคะ ก็ฟอร์มพุ่ม ถือว่าเป็นไม้ที่ฟอร์มสวยอีกต้นหนึ่งนะคะ สำหรับสาวนครชัยศรี แล้วก็นพเก้านะคะ อันนี้แจ้งตำหนิก่อน เนื่องจากอากาศร้อนแล้วก็น้องด่างเยอะมากนะคะ ก็ปลายใบก็จะเป็นอย่างนี้ ขอคนที่รับได้นะคะ แต่ว่าหน้าสวยมาก สำหรับนพเก้ากระถางนี้ดูขนาดเขานะคะ ต้นไซส์ไม่เล็กเลย แล้วก็ตามมาด้วยพันดาวนะคะ เหมือนที่เคยแจ้งนะคะ พันดาวจะเป็นไม้ฟอร์มพุ่มสวยเลยค่ะ แล้วก็รับแดดดีๆนะคะ พื้นใบเขาจะสวยมาก กัดสีด้วยนะคะ ลักษณะก็ขนาดนี้เลยนะคะ เป็นฟอร์มพุ่มสวยๆเลย ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับ ไม้จัดชุดนะคะ ชุดสุดคุ้มทั้ง 9 ชุดนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์โตๆแล้วก็เริ่มลงหัวนะคะ ท่านที่ได้ไปก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ ก็ ท่านไหนที่สนใจก็ทักมานะคะ จัดส่งให้พรุ่งนี้เลย ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของทางบ้านสวนอันดา สำหรับที่ท่านที่แวะเข้ามานะคะ ฝากกดติดตามบ้านสวนอันดาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ท่านที่กดติดตามไว้แล้ว ถ้าอยากรับชมก่อนใครเวลาทางสวนลงคลิปก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ท้ายคลิปแล้วต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางบ้านสวนอันดาด้วยดีเสมอมานะคะ